สวัสดีครัับ
สวัสดีคร บ พบกับผมตุ้มน้องนำวง Zlave ครับ
ผมแซนมือกลองวง Zlave ครับผม
ในรายการ Can We Just Talk
มาคุยกันหน่อยสิ
ก็ยังอยู่ในช่อง Zlave Official เหมือนเดิม กับรายการ
ใช่
Can We Just Talk ที่หายไปนาน วันนี้เรามาคุยอัปเดตชีวิตกันหน่อยดีกว่าว่า หลายๆเดือนที่ไม่ได้ลงคลิปเลย ไม่มีอัปเดตอะไรเลย วันนี้ก็เลยจะมาเล่าถึงไทม์ไลน์
อืม
เราจะมาสรุปไทม์ไลน์ให้ฟังทั้งหมดเลย ก่อนหน้านั้นเรามีคลิปแต่ละเพลงว่าเพลงนี้มีที่มาที่ไป
อืม
ใครแต่งอะไรยังไงบ้างใช่ไหมแต่วันนี้เรามาพูดถึงเส้นทางของ
ใช่
Zlave ในอัลบั้ม Release มาเนี่ยก็พูดถึงนะ ก็มาเล่าประวัติกันสักเล็กน้อยดีกว่า
อืม
เพราะว่าเรายังไม่เคยพูดถึงประวัติวงกันเลยเนาะ
เคย
ตอนไหนวะ
EP 2
สมัยก่อน Zlave อ่ะก็เป็นเพื่อนสมัยม.ปลายที่เราเล่นดนตรีด้วยกันเนาะจริงๆอ่ะอ่าน Zlave หรือ Zlave อ่ะก็ได้แต่ถ้าถูกไวยากรณ์จริงๆอ่ะมันต้องอ่านว่า Zlave แต่ถ้าอยากดูตัวเต็มต้องไปดู EP 2 ประวัติวง Zlave นะฮะเดี๋ยวเรามาสรุปไทม์ไลน์ตั้งแต่ก่อนเพลงพื้นที่
อืม
จนถึง
เพลงสุดท้ายของอัลบั้มอืม
เพลงสุดท้ายของเราโอเค เราเริ่มทำเพลงกันเนาะตั้งแต่เพลงพื้นที่ว่างเปล่า
อืม
ช่วงนั้นนี่คือมันก็มีอุปสรรคหลายอย่างเนาะช่วงทำเพลงพื้นที่อ่ะช่วงนั้นเนี่ยมันมี การทำเพลงพื้นที่ว่างเปล่าขึ้นมาเนี่ยค่อนข้างจะหลายเวอร์ชันจนกระทั่งแบบว่าเราต้องเริ่มแบบว่ามากำหนด deadline อ่ะหลังจากเราเริ่มแบบกำหนด deadline เนี่ยมันก็กลายว่าเพลงพื้นที่ว่างเปล่าเนี่ยก็ได้เสร็จสิ้น
อืม อืม
และคราวนี้เราก็เริ่มเป็นระบบแล้วในการกำหนดไทม์ไลน์ในการทำ
อืม
demo แล้วก็ในการอัด master เนี่ยคือทุกอย่างจะมีไทม์ไลน์ของมันจนมันเริ่ม run มาเป็นเพลงคนดี
อืม
เพลงบอกรักเบาๆแล้วก็ต่อมาเป็นเพลงคนไร้ค่าเพลงคนไร้ค่าเนี่ยก็มีแบบอุปสรรค นิดนึงเรื่องของไทม์ไลน์ก็จะมีการต้องแบบนัดคิวเต้นแล้วคือช่วงนั้นก็แบบ เต้นก็
อืม
ไม่สบายหวัดลงคอแต่ตอนนั้นนี่คือโควิดกำลังจะมาแล้วนะ
อ่า อืม
ช่วงนั้นเนี่ยพอหลังจากคนไร้ค่าอัดเสร็จปุ๊บโควิดก็มามันก็เลยกลายว่าเรามีเพลงเพลงหนึ่งที่แต่งขึ้นมาคือเพลงแสงของวันใหม่ที่พี่บาสแต่ง
อืม
หลังนั้นมาก็ตามไทม์ไลน์เลยก็เพลงสัญญา
อืม
แล้วก็เพลงหยุดใจไม่ได้
อืม
แต่คือช่วงหยุดใจไม่ได้เนี้ยมันก็มีดราม่าในวงเกิดขึ้น
จุดเปลี่ยน
จุดเปลี่ยนอีกจุดหนึ่ง
ของสมาชิก
ใช่คือเพชรไม่ค่อยมีเวลา
ตอนนั้นทำงานประจำแล้วอืม
ทำงานประจำแล้วก็เล่นดนตรีให้กับทางองค์กรด้วยแล้วแบบมีออกงานเยอะกับทางองค์กรเนี่ยก็เลยแบบว่าเราก็เลยคุยกันแล้วคราวนี้ก็เลยแบบว่าโอเคเพชรก็ต้อง
อืม
fade
อืม
ต้อง fade แต่แล้วไม่ใช่แบบว่าเราจะไม่ได้ร่วมงานกันนะ
อืม
คืออนาคตถ้าอะไรลงตัวเนี่ยเราสามารถกลับมาร่วมงานกันได้
อืม
เพราะว่าเราไม่ได้โกรธอะไรเพื่อนเพราะว่าเราเข้าใจว่า
อืม
โอเคเพื่อนไม่มีเวลา
เรามีเหตุผลกันอ่ะ
ในส่วน พอเพลงหยุดใจไม่ได้เสร็จปุ๊บก็เป็นเพลงอยากบอกรักมามีเพลง อยากบอกรักเสร็จปุ๊บก็เป็นเพลงถึงใครสักคน
อืม
ถึงใครสักคนเนี่ยตอนนั้นก็มีน้องเจมส์เข้ามาเริ่มช่วยอัดกีตาร์ให้ต่อมาก็เป็นเพลงเธอ
อืม
เพลงเธอที่เราอยากจะรู้สึกว่า อยากเปลี่ยนกลิ่นนิดนึง ก็เลยให้น้องเจมส์อัดลายกีตาร์ rhythm ด้วยโซโล่ด้วย
อืม
พี่บาสก็มาช่วยเสริมลาย rhythm นิดนึงเพื่อให้เพลงมันแน่นขึ้น ก็เป็นการเคลียร์ของอัลบั้ม Release นะครับผม ซึ่งไม่ใช่ว่าจบอัลบั้ม Release แล้วเราจะหยุดนะครับ เราวางแผนตั้งแต่ท้ายอัลบั้มแล้วว่าเราจะเริ่มทำอะไรดี
ใช่
เราจะเป็นยังไง แต่คือการตกตะกอนความคิดมันค่อนข้างนานนะ ว่าเราเนี่ยอัลบั้มต่อไปเราจะเป็นยังไง
อืม
แต่เรื่องของแนวเพลงเนี่ย เราจะไม่ทิ้งความเป็นบล็อกนะครับ
แต่เชื่อว่าในอัลบั้ม2ที่เรากำลังจะทำต่อไปเนี้ยมันจะเป็นรูปแบบที่เป็น pattern มากขึ้นมีความต่อเนื่องมากขึ้นมีความเป็น Zlave มากขึ้น
ก็คือเอาง่ายๆว่า 2 อัลบั้มนี้เหมือนบ้าน
อ่า
renovate
<laughs>
เหมือนบ้าน renovate แล้วก็สมาชิกในวงก็จะมีการเพิ่มเติมมากขึ้น จะมีคลิปแนะนำตัวตอนที่เราใกล้จะปล่อยเพลงแล้ว เราก็จะทำคลิปมีอัปเดตอะไรหลายๆอย่างขึ้นมานะครับผม
อืม
แล้วก็ตอนนี้เนี่ยคือเราเริ่มทำเพลงแรกไปแล้วของอัลบั้มที่2
อืม
เราคาดว่าจะปล่อยประมาณไม่สิ้นปีนี้ก็อาจจะเป็นต้นปีหน้ากำลังคิดอยู่นะว่าอาจจะมี MV ถ้าเรามีทุนทรัพย์ในการทำอาจจะมี
อ่า
MV
จะได้เห็นหน้าตาสมาชิกในวงกันมากขึ้น <laughs> อ่า
ใช่ มีการ react กันเกิดขึ้น วันนี้ก็ขอมาอัปเดตวงแล้วก็สรุปไทม์ไลน์ของอัลบั้มที่แล้ว
อืม
ว่าเป็นยังไง วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับ เราไม่ได้หายไปไหน เรายังทำเรื่อยๆ ตอนนี้เราก็มีสต็อกที่ยังไม่เสร็จกำลังจะขึ้นโครงขึ้น demo แต่งเนื้อร้องแต่งเมโลดี้เนี่ยก็เริ่มมีแล้ว เราจะค่อยๆสร้างให้เป็นรูปเป็นร่างขึ้นเรื่อยๆ เสร็จแล้วก็ค่อยๆทยอยปล่อย อย่าเพิ่งทิ้งพวกเราไปไหน ก็ติดตามกันต่อไปฮะกับ Zlave Official กับเพลงดีๆที่พวกเราพยายามทำคัดสรรมาให้คุณผู้ฟัง แล้วก็แฟนๆของพวกเราเนี่ยได้ฟังกันนะครับผม งั้นวันนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม
ครับผม
อย่าลืมนะครับติดตามพวกเราในช่อง Zlave Official นะครับ
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะ